ให้ใครหลายๆคนนะครับเห็น
จริงๆมันเป็นโปรเจกต์ที
นะครับโอ้โหในภาพ่งานนะครับแล้วก็ภาพความคุยนะครับแบบสุดยอดเลยนะครับกับงานนี้ของเรานะครับเดี๋ยวดังนั้นขออนุญาตนะครับนี่
ที่ที่มันต่อเนื่องมาจากเรื่องแรก นะครับก็คือ Bangkok Prince เป็นซีรีส์ แล้วโปรเจกต์เนี้ย
มาเล่นกิจกรรมตัวนี้ดีกว่าเราจะได้เห็นรับความสวยๆนะครับให้มาร่วมเล่นกิจกรรมด้วยนะครับ
มันเป็นโปรเจกต์ต่อเนื่องแต่ว่าอะไรยังไงพูดได้แค่นี้อ่า spoil ไม่ได้เดี๋ยวหกโมงเย็น อ่าเดี๋ยวหกโมงเย็น
ซึ่งบอกได้เลยนะครับว่าของรางวัลเนี่ย
พร้อมกันไลฟ์พร้อมกันนะครับผมก็
อยากจะ spoil นิดหน่อยเพราะว่าโอ้โหมัน exclusive จริงๆมันจะมียี่สิบชิ้นครับซึ่งเหมือนกันนะฮะ
จะบอกว่าติดใจไหมก็ ชอบการทำงาน นะครับแล้วก็รู้สึกว่า
ยี่สิบ ชิ้นนี้มันจะเป็นกระเป๋าสะพายข้างอันใหญ่ๆเท่ๆแล้วก็จะมีของสุดแซ่บใส่ข้างในซึ่งออกแบบโดย
เวลาที่เรามีโอกาสได้ร่วมงานกับ กับเอฟเฟกต์ซึ่งซึ่งซึ่งเป็น เป็นกลิ่น
Netflix
อ่า
แต่ว่าเพื่อนๆยี่สิบท่านที่เลือกแบบนี้จะเป็นยี่สิบท่านในไทยเท่านั้นนะฮะที่มีโอกาสนะครับ
เป็น คนที่ทำซีรีส์ภาพยนตร์ขึ้นมา ที่มี ครับ
ดังนั้นไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ เดี๋ยวเราจะมาเล่นกิจกรรมกันเลยดีกว่านะครับซึ่งการแข่งถามสองคำถามนะครับอ่าเรามีโอกาสสองครั้งถามสองคำถามทีนี้เราไลฟ์ผ่านสองแพลตฟอร์มเลยใช่ไหมครับไม่ว่าจะเป็น
ก็จริงๆมันก็มีความเปลี่ยนแปลงแหละ อ่า คือ ไม่เหมือนกันหรอกนะเราพูดง่ายแต่ว่าแต่ว่ามันมีความต่อเนื่องมีความ
TikTok หรือว่า YouTube ครับผม
ที่น่าติดตาม
เราจะคัดเลือกนะครับคำถามละห้าท่านแล้วกันอ่ะ TikTok ห้าท่าน YouTube ห้าท่านนะครับข้อแรก
มาจาก มาจากตัวโปรเจกต์แรก ที่เป็นโปรเจกต์ต่อจากอันนั้นอะไรเงี้ยซึ่งซึ่งผมคิดว่า คนจะได้เห็นอะไรที่มันชัดเจนขึ้น
ดังนั้นนะครับเตรียมตัวนะครับเล่นกิจกรรมกันได้เลยครับ
เข้มข้นขึ้น มันขึ้นระทึก
เอาละมา ดังนั้นนะฮะของไม่เสียเวลาผมว่าเพื่อนๆเนี่ยก็คงอยากร่วมลุ้นรับของรางวัล
เหนื่อยมากบอกเลย มันเป็น ครบเลยอ่ะ
ซึ่งไลฟ์เนี่ยนอกจากให้ดูคอนเทนต์เปิดตัวนะครับยังได้ของรางวัลอีกนะครับ
มันทั้งดราม่า แอคชั่น ก็มีแอบมี comedy ด้วย
คำถามแรกนะครับตั้งใจฟังให้ดีนะครับคำถามแรกเนี่ยใบ้ให้นะฮะว่าไทยไวเนี่ยไทยได้
ใช่ ผมว่ามันท้าทายหนึ่งก็คือ เวลาในการถ่ายทำมัน
นะครับ ไทยไวไทยได้แน่นอนนะครับห้าท่านจาก TikTok ห้าท่านจาก YouTube นะครับคำถามแรก
หนังคือ เป็นปีนะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราต้องเตรียมพร้อมก็คือ ต้องพักผ่อนออกกำลังกายให้เพียงพอ
ถามว่า ในงานวันนี้ครับกับ
วิ่ง
Next on Netflix Thailand
หนีอะไรแบบว่านี้คือแบบมันมีความเอาตัวรอดมันเป็นคล้ายๆแบบ
ศิลปินดาราท่านใดที่มาร่วมงานกับเรา
survivor แล้วกันอ่ะแค่นี้แค่นี้
แล้วคุณกำลังติดตามรอชมผลงานของเขาอยู่พูดง่ายๆคือคุณเป็นแฟนคลับใครครับที่กำลังรับชมไลฟ์นี้อยู่ครับ
โอ้นั่นเขารุ่นใหญ่ครับ ก็ พี่ว่าไงผมว่างั้น
โอ้โห
ใช่ครับ
ไทยไวไทยได้นะครับห้าท่านแรกจาก
พร้อมกันของเด็กจะได้เห็นว่า
TikTok
สรุปแล้วพี่เวียร์
ห้าท่านแรกจาก YouTube ทวนคำถามอีกหนึ่งครั้งเผื่ออาจจะไม่ทันจริงๆนะครับ
อันนี้บอกไม่ได้พี่ดู ในโปรเจกต์อะไร และแบบว่ามี teaser สั้นๆให้ดูแล้วก็
วันนี้ครับในงาน Next on Netflix Thailand ศิลปินดาราที่มาร่วมงานของเราในวันนี้นะครับ
เรื่องราวในโปรเจกต์มีอะไรบ้าง ก็พร้อมกันเลยครับ
คุณเป็นแฟนคลับใครกำลังรอติดตามผลงานของใคร
ตอนนี้ยังไม่มีโปรเจกต์นะครับ
เขียนชื่อมาได้เลยนะครับไทยไวสุดห้าท่านแรกของแต่ละแพลตฟอร์มจะได้รับรางวัลไป
โปรเจกต์ยังไม่มีว่าว่าว่าจะกลับมา งานอะไร
ซึ่งก็จะเป็นทีมงานนะครับเราเนี่ยเตรียมเลยแคปเลยนะครับซึ่งเราจะไปประกาศตอนไหน
เพราะว่า เรามีคือลุย ช่วยคุณมิกกี้เลี้ยงลูกแล้วก็มีงานโปรเจกต์
อันนี้ของรางวัลเลยนะโอ้โหทางนี้มาแล้วเห็นไหม
สั้นๆนะ ที่ถ่ายทำเสร็จครับ
มันจะเป็นของแบบนี้เลยเห็นไหม
หายไปจากละคร
อันนี้แค่ถุงข้างนอกนะครับเพราะว่าตรงนี้ด้วยนะฮะ
หนึ่ง ปี
มันก็จะเป็นเซตเลยครับ เป็นกระเป๋านะโอ้โหของ
ก็
ยากมากนะมันจะมีกระเป๋าอะไรเยอะแยะมากมายเลยนะครับซึ่งโอ้โห
เพราะจากที่เห็น กุ้งออกมาเมื่อกี้ เต็มที่ช่วยกันพอดีคุณมิกกี้ใส่ส้นสูง
รอลุ้นแน่นอนนะครับ
ก็เลยเดี๋ยวเป็นคุณพ่อกุ้งดีกว่า
แต่ก็เชื่อว่าเนี่ยทุก ตอบแบบแน่นอนแต่ถ้ายังไม่รู้ใช่
น้องเป็นไงบ้างครับพี่เวีย
โตขึ้นเรื่อยๆมาแบบว่าเริ่ม
ไหมว่าใครเนี่ยคือผู้โชคดี ดังนั้นจะประกาศตอนไหนนะครับ
เริ่มเดินเริ่ม
คนที่เราเลือกนะครับห้าท่านจากทั้งสองแพลตฟอร์ม
เดินเริ่ม เป็นเป็นคนอารมณ์ดีพูดเก่ง
เราจะไปประกาศตอนต่อไป
หัวเราะอะไรเงี้ย
ออกงานเมื่อกี้ดูสอบผ่านมากเลยนะ
เพื่อนๆต้องติดตามรับชม
ได้ไหม
ดูเป็นยิ้มอ่ะ
นะครับ
ดูยิ้มแย้มมาก
ชื่อนะครับเขาพิมพ์มา
คือรับแขกมากเลยนะ
ก็คือด้วยความที่
พอขึ้นมาปุ๊บเฮ้ยชื่อเราเราทำยังไงต่อ
คนรู้ฮะคือพี่เวียกับนิกกี้อ่ะ
เราต้องรีบนะครับเข้าไปที่
เขาเดินทางตั้งแต่เด็ก
อ่าเป็น Facebook นะครับ
ได้เจอ ได้เจอคนได้เจอสังคมได้เจอข้างนอกอ่ะที่ไม่ใช่อยู่ใน
Netflix Thailand นะครับในเพจของ Netflix Thailand นะครับให้ไปรายงานตัว
ในบ้าน
เขาจะให้เวลาในการ
เขาก็เลย ถามว่าเขาก็มีกำแพงนะเขาไม่ใช่ว่าเข้าหาทุกคน
ในการรายงานตัวนะครับสองวันนะครับก็คือถึงวันที่สี่กุมภาพันธ์นั่นเองเพื่อนๆต้องทักเลยว่าเนี่ยชื่อผมนะครับผมเนี่ยได้รับรางวัลนะครับและจากนั้นครับพอทั้งห้าคนประกาศเนี่ย
แต่เขาแค่ไม่กลัว แต่ถ้าจะไปกลัวจริงอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะ ถ้าไม่ถูกจริตจริงๆไม่ไป เขาร้องไห้อยู่
เรานะครับก็จะติดต่อกลับมานะครับเพื่อตอบ
รู้แต่เมื่อกี้ถูกจริตมากเลยนะยิ้ม
เมื่อกี้
คำถามข้อต่อไปเพราะว่าของรางวัล
สาวคนจะแบบ
แต่พอเข้าไปใกล้ๆจริงเขาอาจจะแบบว่า
exclusive จริงๆนะครับนะอย่าลืมนะจะรู้ว่าเราได้รับรางวัลหรือเปล่าต้องรอดูในไลฟ์นะครับแต่ข้อแรกเนี่ยผ่านไปเรียบร้อยแล้วเออนะครับดังนั้นข้อ
โอเคไหมอาจจะหันหน้าหันหน้ามองพ่อทีแม่ทีแต่ถ้าแบบว่าอยู่ไกลๆหน่อยเนี่ย เล่นสนุกสนานอารมณ์ดี
แต่แต่ที่บ้านต้องมีพ่อ
ที่สองครับข้อที่สองนะครับ
เป็นคนอารมณ์ดี
ข้อที่สองตอบ
แสดงว่า
ใช่
ให้เร็วดีกว่านะครับ
ตอนนี้ก็เป็นยูทูบเบอร์
ข้อแรกเนี่ยเรา
แล้ว
ก็
พอยิ้มตลอด
ถามนะครับ
ก็เป็นหัวหน้าทีม
โอ้ว่าดาราที่ไหนของคุณเนี่ย
ทำไมทำไมทำไม
ก็ก็คือไม่ไม่มีเขาไปไม่ได้
ติดตามผลงานเขาอยู่ใช่ไหม ต้องเร็วถึงจะได้แต่ข้อที่สองไม่ต้องเร็วนะฮะแต่ใช้การพิมพ์ใช้การแบบโอ้โห
เป็นหัวหน้าทีม ไปทุกที่ไปด้วยกันกระเตง ไป
พรรณนาบรรยายนะครับให้รู้สึกแบบ
ว่าเราเลี้ยงเอง เราเราเลี้ยงเองเรา
ทีมงานเราเนี่ยเลือกคุณนะครับเพราะว่าคำถามในข้อที่สองเนี่ย
ฝากไว้ไม่ได้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย
เราจะถามว่า
การที่เรามีงานหรือว่าอะไรที่
ไม่ต้องรีบพิมพ์นะค่อยๆพิมพ์นะ
โอเคต้องมาด้วยกันเราก็จะพากันไป
ใน Netflix เนี่ยเวลาเราเข้าไปดูนะครับเราก็จะมีโอ้โห
อะไรแบบเนี้ย
อะไรอย่าง
ให้เลือกกันเยอะแยะมากมายในการเลือกดูไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์หรือว่าซีรีส์ใช่ไหมครับถาม
อย่างเวลาพี่เที่ยวเราลดลง ลดเจอลงไหมเพราะว่าก่อนที่เราไม่มีลูกเราชอบตลอดไหม
ลดลง
เพื่อนๆเลยนะครับว่า
ลดลงแต่อะไรที่เขาทำได้ด้วย
ซีรีส์หรือภาพยนตร์แนวไหนค่อยๆค่อยๆพิมพ์ค่อยๆบอกนะครับ
ใช่ ไม่เป็นอย่างนั้น ใช่ทำให้เขาแข็งแกร่ง
ซีรีส์หรือภาพยนตร์เรื่องไหน
จริงๆนะเรื่องนี้มันมีอะไรหลายๆอย่างที่เขาต้องแบบว่าเรียนรู้
ที่เพื่อนๆรู้สึกว่าโอ้โหอันนี้แหละ ฉันชอบดูแนวนี้มากที่สุดเลยนะครับต้องเอาเป็นแนวนะครับไม่ว่าจะเป็นดราม่า
ต้องมีกำแพงอันไหนแบบว่า อันนี้คือโอเคอันนี้ไม่โอเคเราก็ค่อยๆสอนเขาไป
แสดงว่าน้องเป็นคนเลี้ยงง่ายมาก
นะครับ thriller ระทึกขวัญ
จะบอกว่าง่ายก็ไม่ง่ายยากก็ไม่ยากเขาก็จะมีแบบว่า
แอคชั่นโรแมนติกนะครับ
feel ของเขาเนาะ
เอ่อหรือว่าหนังผีก็ได้บรรยายมาว่าเฮ้ยผมเนี่ยชอบดู
เด็กเขาก็ เด็กก็คือผู้ใหญ่คนหนึ่งแหละเพียงแต่ว่าเขาอาจจะแบบสื่อสารมากไม่ได้แต่เขามีความคิด
แนว ภาพยนตร์แนวนี้มากๆเลยเพราะอะไรนะครับเขียนบรรยายมาได้เลยนะครับเดี๋ยวจะให้ทีมงาน
เขา คือเขาก็แบบว่า
คัดเลือกผู้โชคดีนะครับใครในดวงใจ
บางอย่างเขาก็สอนเรา ไม่ใช่แบบว่าเนี่ย
TikTok ห้าท่าน
คือเราจะบอกว่าเขาเด็ก
YouTube ห้าท่านได้รับของรางวัลนะครับของที่ระลึกจากทาง Netflix ทันทีเลยนะครับโอ้โหสุดพิเศษจริงๆนะครับตอนนี้สามารถพิมพ์ได้เรื่อยๆ
ฟังไม่ได้ไม่ใช่บางทีเขา เขามีความคิด บางทีเขาอาจจะแบบออกด้วย สีหน้าออกด้วยอารมณ์อะไรเงี้ย
ต้องเห็นหน้าพ่อแม่ตลอดเวลาไหมพี่เวีย
เลยนะฮะเออสามารถบรรยายได้ไม่ต้องเร็วครับผมแล้วจะไปประกาศตอนไหนเหมือน
ที่พ่อแม่ไปทิ้งห่างไปได้ไหม
จริงๆแล้ว
กันเหมือนกับข้อแรกเลยนะครับนั่นก็คือ
ช่วงนี้ก็ติดพ่อแม่มากโดยเฉพาะแม่
เราต้องรอจนจบไลฟ์
คือ ถ้ามีคนเยอะๆมากๆเลยเนี่ย
เราจะไลฟ์ไปยาวๆเลยครับเพราะเราเนี่ยโอ้โหต้องรอลุ้นการเปิดตัวแคมเปญสุดพิเศษสุด
ต้อง ต้องอยู่ใกล้ๆแม่ไม่ได้ ต้องดูก่อนว่าปลอดภัยไหม
exclusive ว่าเขาจะเป็นฝีมือของใครนะครับโอ้โหมีเรื่องอะไรบ้าง
หันหน้ามองพ่อโอเคพ่ออยู่แม่อยู่โอเคสบาย
พี่เวียน
แน่นอนว่าดูกันฉ่ำๆแน่นอนนะครับ
พี่เวียน
ติดมากครับ
ใน ปีสองพันยี่สิบสี่นี้นะครับ
อย่างที่ล่าสุดที่แบบว่าจากนักท่องเที่ยวเป็นผู้ประสบภัย
อ่ะดังนั้นต้องติดตามกันจนจบไลฟ์ด้วย
ชีวิตทำไมมันถึง
โอ้ยมันดูทรหดไม่มี
นะครับเขียนมาเลยครับบรรยายมาได้เลยนะครับทีมงานเรา
ไม่มีอะไร
นะเออแต่จริงๆมันมีอะไรมากกว่านั้น
สุดท้ายนะอยากจะบอก
มันมีมันมียังไง
คือ
นะครับหากเพื่อนๆเนี่ย
คือเราไม่ได้ผจญภัยอะไรแบบว่า
ได้รับเลือกแล้ว
อ่า
น่ากลัวนะ
เพื่อนๆนะครับต้องทักไปในเพจนะครับทาง Netflix Thailand นะครับเพื่อไปรายงานตัว
เพียงแต่ว่า แผนที่เราวางไว้อะ ที่เราเช่าอะไรอย่างเงี้ย
ภายในสองวันครับวันที่สี่กุมภาพันธ์
แต่แบบพอดีเอกสารที่เราเอาไปอ่ะ
วันที่สี่กุมภาพันธ์นะครับและเดี๋ยววันที่ห้าจะมีแถลงข่าว
มันไม่ครบแล้วเรามันผิด เพราะฉะนั้นเนี่ยจากที่เราบอกว่ากะจะเช่ารถเที่ยวชิลๆเที่ยว
สำหรับขั้นตอนการเดินทางนะครับ อ่ะ ต่อจากนี้นะครับเราได้เห็นกิจกรรมกันไปแล้วดูสถานที่จัดงานอะไรเรียบร้อยแล้วที่จริงภายในเนี่ยก็กำลังจะเริ่มงานเนาะแต่ยังมีช่วงเวลาที่สำคัญนิดนึง
มีมีแผนที่สามสรุป นั่งไปรถไฟรถแท็กซี่รถ บัสรถเมล์ เดินอะไรอย่างเงี้ย แล้วลูกด้วยเนาะ
ตอนที่เราเนี่ยทางด้านของพิธีกรนะครับก็จะเห็นว่ามีผู้คนเดินผ่านไปผ่านมาเยอะแล้ว
แล้วของคือเอาไปเต็มที่อะกะว่าเอ้ยเอาใส่หลังรถปึ้งเที่ยว ลากจ้ะลากไปทุกสถานี
เราก็เห็นว่าในงานนี้มีอินฟลูเอนเซอร์ด้วยเราไปพูดคุยกับเขาดีกว่านะครับว่า
เป็นประสบการณ์ ก็เหนื่อยนั่นแหละ
Next on Netflix Thailand มีอินฟลูเอนเซอร์ท่านไหนมาร่วมงานกับเราบ้างแล้วเขาจะแต่งตัวเป็นธีมอะไรนะฮะโอ้โหนี่เลยโอ้โห
คือ คือ คือเราผ่านเรื่องแบบนี้มาเราพัอจะรู้ว่า
สวัสดีคร บสวัสดีครับผม แนะนำตัวกับเพื่อนๆทางเราได้เลยครับ
มันแก้ไขอะไรไม่ได้หรอก สิ่งที่แบบว่าจะทำให้เราผ่านเรื่องพวกแบบว่ายากๆไปได้ก็คือ ก็ถ้าคิดไม่ออกก็ก็เดี๋ยวค่อยคิด
ครับวันนี้เราแต่งตัวเป็นธีมอะไรมาเป็นพิเศษนะครับหรือว่าจะหนังเรื่องอะไรเอ่ย
แล้วก็อย่าอย่าไปซีเรียสมากได้ ทางออกทุกอย่างมีทางออกแบบ คือคอยแบบให้กำลังใจกัน
อ่าเป็นศิลปินของ Netflix เรานี่เองนะครับ
บางทีถ้าแบบว่า ถ้าเราแบบ
และสำหรับวันนี้ครับที่มาร่วมงาน
ถ้าเราสติเราน้อยนะ
ปกติแล้วนะครับเราเป็น
เราก็เจอ
สไตล์
จะเจอเหมือนกันนะ
ไทย
ไปยังไงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าด้วยความที่เราผ่านมาเยอะ
เออซีรีส์แนวไหนเป็นพิเศษไหม
วิกกี้เขาก็เป็นคนแบบว่า ground
เหรอฮะ
นิ่งๆ เป็นคนฉลาด
ครับผม
มีหาทางออก
คุณ
และอย่างหนึ่งเขาจะไม่ทำให้เรารู้สึกว่า
อ่า
เรา กดดัน
โอ้ สุดยอดนะครับพี่เวียครับขออนุญาตถามหน่อยวัน
คนยังรู้สึกว่าเราเป็นดีมาก
ถูกต้อง
นี้จะมีการทำผลงาน
ราบรื่นเหมือนเราร่วมมือช่วยกัน
เราเตรียมตัวหลายเรื่องเลยทีเดียวครับ
ลูกก็เป็นกำลังใจให้เราเป็นรอยยิ้มให้เรา
คิดว่าอยากดู พล็อตเรื่องแนวไหนหรือว่าคาดหวังอะไรเป็นพิเศษไหมฮะเออสำหรับปีสองพันยี่สิบสี่
ก็ก็จริงๆมีที่ถ่าย
มีแบบพล็อตแบบนี้อะไรแบบนี้ครับ
สองเรื่องเป็นลุคนี้ จริงอยากจะเอาออกมากเลย
ไม่ไม่ได้บังเอิญว่าว่าจะไว้ใช่ไหม
ไม่อยากไว้เลย
ครับ
ไม่
บังเอิญว่ามันไว้มาช่วงที่มันไม่มีงานใช่ไหม
อ่า
ค่ะ
แล้วพอมันกลับมามีมีงานปุ๊บเขาบอกว่าเขาชอบลุคนี้
นะ
อ่าลุคนี้ก็ลุคนี้ปุ๊บ
เราต้องร่วมลุ้นด้วยกัน
อีกโปรเจกต์สองก็ลุคนี้แหละ
มาแล้ว
ก็เลยไว้ยาว
เชื่อว่าวันนี้เนี่ยธีม
เออ
แต่เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งครับพอจบโปรเจกต์เนี้ยก็เดี๋ยวค่อย
คุณภาพนะครับมาร่วม นักแสดงแล้วก็ทีมงานเรามีมากมายอย่างแน่นอน
อ๋อแล้วไม่ได้เกี่ยวกับว่าเอ้ยมีลูกสาวต้องไว้หนวดงี้
ไม่เกี่ยว
ก็เตรียมสบายมาร่วมลุ้นด้วยกันนะครับขอบคุณมากครับวันนี้ครับขอบคุณครับ
ลูก
อ่ะมาอีกแล้วผม
คิดว่าถ้าผมโกนเนี่ยเขาอาจจะจำไม่ได้นะ
สวัสดีครับสวัสดีครับชื่ออะไรแนะนำตัวเลยครับ
จริงจริงเพราะยัง ยังไม่เคยแบบว่าเกลี้ยงเลยนะ
เอาเหรอ
ใช่ เขาเห็นอย่างนี้เขาก็จำอย่างนี้
โอ้ยวันนี้แต่งตัวน่ารักมากๆเลยครับมีธีมอะไรเป็นพิเศษหรือว่าแต่งตัวตามนักแสดงคนไหนหรือเปล่าฮะ
แล้วเพื่อนพ่อที่มีอย่างเงี้ยเขาชอบ เพื่อนพ่อที่น่าเกลี้ยงด้วยแบบ หน้าเกลี้ยงอาจจะไม่ อาจจะคนละเผ่า
ไม่ใช่เขาเออ
อาจจะคนละเผ่าอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ต้องกังวลเรื่องที่ตอนโกนจะยังไงลุ้น
ใครฮะ
ลำเพลง
เออ คือใครคือคุณเลยแหละฮะ
ก็ต้องรอให้ ให้วิลินเรา
ใช่ผม
พอช่วยเหลือตัวเองได้ อีกนิดนึงก่อนแล้วก็ค่อยแพลน
อ่าโหน่ารักมากๆนะครับสุดยอดนะ
แต่ว่ามีอยู่ใน plan ไหม
อยากมี
หนึ่งเดียวในเรานี่เองได้กับเว
แต่ก็ไม่ได้กดดันตัวเองไม่ได้กดดันกัน
เลิศเลยนะครับวันนี้ถามเหมือนกันเลยนะครับวันนี้ที่เรามาปกติเป็นคนชอบ
ก็อยากมีครับ อยาก
แต่ปีนี้มีมังกรทองนะ
เสี่ยง ห
ใช่ไหมไอจีก็ยังถ่าย
อันอันดู
โอเคครับผม
ขอบคุณ
ขอบคุณทุกคนครับ